เมนูวันนี้ข้าวผัดปู ข้าวสวย เนื้อปู ไข่ไก่ ต้นหอม แครอท และเนย เราจะปรุงรสข้าวก่อนผัดนะคะ ก็ใส่ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ในการปรุงรสนี้ก็คือปรุงรสตามใจชอบ เราชอบรสไหนเราก็ปรุงรสนั้นนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ สักพักก็ใส่เนยลงไปค่ะ พอเนยละลายสักพักก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ พอไข่เริ่มสุกเราก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปนะคะ จริงๆผักนี่เราใส่ได้ตามใจชอบนะคะ ใครชอบผักอะไรก็ใส่เลยนะคะในข้าวผัด พอแครอทเริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมไปเลยค่ะ พอผักสุกนะคะ เราก็เอาปูโรยลงไปเลยค่ะ แต่ไม่ต้องคนเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวปูจะเละ เวลาเรากินแล้วเดี๋ยวจะไม่รู้สึกสัมผัสถึงเนื้อปูนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ โรยพริกไทยค่ะ โรยพริกไทย เสร็จแล้วพร้อมอร่อยค่ะ ข้าวผัดปู